พ่อปิวจุ๊บเหม่งหน่อยจ้าหมายถึงให้พ่อปิวไปจุ๊บเหม่งพ่อพายใช่ไหมคะแม่นะคะ
ให้ชิมก่อน
แต่ยังไม่ได้
อุ้ยพ่อพายก็คือหล่อเวอร์จริงๆดูความขาววับแหลมเปี้ยวของงาเขานะคะ คือที่สุดนะคะ
เปิดแสงอะไร
พี่ตาน่าจะอันมิวไว้อยู่ เสียงเลยไม่เข้า
พี่ทูสุดหล่อนะเราจะได้ยินเสียงไหมอะพี่ต่าย
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรได้ยินแต่เสียงเราเนาะแม่เราจะขออนุญาต เราอาจจะไม่ได้ส่งเสียงนะให้แม่ๆได้ฟังกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากระบบของเรามีการเชื่อมต่อหลากหลายขอบพระคุณดาว 1,000 ดวงจากคุณพัชรินนะคะกราบแทบเท้าเลยนะคะ
หวานนี่
มือสั่นพิมพ์ไม่ถูกเลยเหรอแม่ดีใจเห็นพี่ทูใช่ไหมคะ
คนดูตอนนี้ 2,400
วันนี้พี่ทูอาบน้ำขัดสีฉวีขัดสีฉวีวันรอแม่ๆนะคะหล่อเวอร์นะคะ
ฮะ ใช่
หน้าใสสุกปลั่งมากนะแม่พี่ทูของเรานะคะ
ป้าป่าเข้าไลฟ์สี่จอตอนนี้
มานี่เลยนะ
ตอนนี้เข้าแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
อ้าวเหรอ
โอ้ FC
แต่เสียงไม่เข้าเสียงไม่เข้า
ท่านทูตเพียบเลยนะคะวันนี้ พ่อใส่เสื้อใหม่ทุกคนนะคะพี่ควานทุกคนเลยนะคะวันนี้ใส่เสื้อใส่กางเกงใหม่นะคะนะจะได้ชุดจากเรานะคะปีละ1ชุดนะแม่ชุดใหม่นะคะ
อ้าว
ทำไม
1 หรือ 2
ไม่ใช่กำลัง
1หรือ 2ชุดนี่แหละนะคะสำหรับพี่ๆควานช้างนะ
หมุนแพลนกล้องอยู่ สวัสดีครับ
แอบประกาศนะคะใครอยาก เป็นสปอนเซอร์เสื้อลายดอกในช่วงวันสงกรานต์ให้กับพี่ควานของเราติดต่อมาได้นะคะใน inbox นะคะตอนนี้กำลังต้องการเสื้อลายดอกเพื่อสลับสับเปลี่ยนใส่ในช่วงวันสงกรานต์นะแม่สร้างสีสันให้กับวันปีใหม่ไทยของเรานะคะ
อ่ะ
นี่พี่ทูรอกินอาหารอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวมิว
ให้ทีประมาณคน
นะยิ้มแก้มจะแตกนะได้เห็นพ่อพลายสักทีเนาะแม่คิดถึงกันมานานใช่ไหมคะ งายาวขาววับเลยนะแม่พร้อมใส่สนับนะป้องกันการขูดขีดต่างๆนะคะเพื่อความสวยงามนะคะของพ่อพลายนะคะ แอดต้องไปตัดหญ้ากอนั้นด้วยเดี๋ยวก่อนนะลืมบอกพี่ก่อนะเมื่อกี้นะตอนขึ้นไปว่าตัดหญ้ากอนั้นให้หน่อยเราจะไว้ส่องกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เสียงมาแล้วเขาบอกกระต่ายเปิดเสียงให้เหรอ
อืม มาอยู่
มาอยู่ เนี่ยภาพที่คุ้นเคยโอ้ได้ยินเสียงด้วยใช่ไหมคะ อีฉันจะไม่ได้ยินนะทุกคนทุกคนจะได้ยินนะคะถ้าพ่อพายส่งเสียงก็บอกกันมาได้นะคะจะได้เงียบให้นะคะ
กี่คนแล้วอ่ะ 3,659ไม่ใช่
4,000 กว่า2,000 กว่าคนนะคะตอนนี้ที่รับชมอยู่นะคะเราอยู่กันที่ งานวันช้างไทยประจำปี 2567 ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางนะคะ พี่ทุยืนนิ่งและจ้องไปที่โต๊ะอาหารเป็นตาเดียวนะแม่นะคะ เดี๋ยวอาจจะตื่นเต้นคนเดี๋ยวเห็นปฏิกิริยานะตอนที่ท่านประธานแล้วก็ผู้ติดตามขึ้นไปด้านบนนะคะ เรามารอชมไปพร้อมกันนะแม่ ได้ยินเสียงพี่ทูแล้ว
ทูเสียงอะไรทูเสียงอะไรแล้ว
ขอบพระคุณสำหรับดวงดาวจากแม่จุ๋มนะคะ
ของ
หล่อไม่ไหวนะคะอย่าว่าแต่สมศรีเลยนะคะ ดิฉันเชื่อว่าแม่ๆก็กรีดความหล่อพี่ทูเหมือนกันนะคะ
อยากไก่มันเดียวนี่ หนาวหนักทุกเลย
สมศรีกับงามบ่ สมศรีงามอยู่
อ๋อ
โอ้ วิวนั่นคือท่าอะไรครับ นิ้วอ่ะนิ้วท่าอะไร
นี่กะเหรอ
เออ
ขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกความรักที่มอบให้กับพี่ทูแล้วก็น้องช้างทุกเชือกเลยนะคะในวันนี้นะคะ หลายท่านได้ร่วมสมทบค่าอาหารช้างเนื่องในวันช้างไทยรวมถึงนำอาหารสดเดินทางมามอบให้กับเราที่กาดนั่งก้อมด้วยนะคะ
เหนียวครับ ครับเหม็นครับไปห้องนี่มันไปห้องมันผม
ให้ทูแอดปอปออ่าน
ใบตองกับบาลัน ไปใบตองกับบาลันก่อน
โอ้ยคุณครูขอบพระคุณสำหรับดวงดาวจากครูเอนะคะ
อี
ตกมันดิบ
20 ดวงนะคะ
เหม็น เหม็นนะครับเหม็นแต่เลย
ครูเอจากแม่กลองของเรานะคะ ไม่อ่านไม่ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะกรีดใส่นะคะ น้องบาลานจะต้องจอดที่โรงพยาบาลแล้วก็เดินขึ้นเนินซ้ายมือขึ้นไปค่ะค่ะ
เขายังไม่เอาน้องมีนาออกมาเหรอคะ
ยังค่ะ
เคี้ยวเลยกันที่มา
สวัสดีคุ้นเคย
โอ้ยกดไลค์กด love กันมารัวๆนะแม่ๆนะคะ
ขายกล้วยอ้อยเหรอ
พี่นุกพี่ปลิวก็คือยังหล่อเหมือนเดิมนะแม่หน้าใสเวอร์นะคะ
ข้าวโพดข้าวโพด อ่ะอู้เสียเหรอ
รอมา3 เดือนกว่าจะได้เห็นพี่ทูนะคะขอบพระคุณดวงดาวจาก30 ดวงจากคุณปุริดาด้วยนะคะ ดูรอยยิ้มของพ่อปลิวนะคะความปลื้มปริ่ม พอเห็นคนรักลูกชายเยอะขนาดนี้นะคะ แดดแห้งมาก แม่ตอนนี้ที่ลำปางของเราอุณหภูมิน่าจะประมาณ90 องศานะคะร้อนมากนะคะร้อนจนงงนะคะแม่
เจอบางส้มโอกับ
เราจะอยู่ตรงนี้นานอยู่นะคะ
ใบตอง เดี๋ยวจะย้ายไปใบตองแป๊บ
เดี๋ยวขออนุญาตย้ายหน้าจอไปที่ใบตองกับบารันสักครู่นะคะ
โอเค ย้ายไปได้
เดี๋ยวกลับไปที่ทูต่อนะแม่ใจเย็นๆนะคะแม่ๆอย่าเพิ่งกรี๊ดนะคะเราต้องดูให้หลากหลายจุดเพราะว่าน้องช้างของเรามี FC ทุกจุดเลยนะคะขอบพระคุณดาวนะคะจากพี่เก๋นะคะ50 ดวงนะคะ ขอบพระคุณดาว 99 ดวงนะคะจากคุณ นิชาพัฒน์นะคะคุณนิดนะคะ เดี๋ยวมาค่ะแม่ใจเย็นนะคะ ตอนนี้มาดูก้นของน้องบารันกันไปก่อนนะคะ บารันแม่เรียกลูกนะคะ แม่จุ๋มไปเติมเงินค่าดาวก่อนได้ค่ะแม่นะคะแม่ใบตองกับน้องบารันนะคะ วันนี้ก็จะได้รับ อาหารช้างเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณดาว100ดวงนะคะ โอ้โหดวงดาวไหลมาเรื่อยๆอันนี้ให้น้องบารันกับแม่ใช่ไหมคะกับแม่ใบตองเนาะ แสนรู้กับยุ้ยนะคะถ่ายทำไปแล้วนะแม่ในช่วงสายๆนะ ได้เลี้ยงอาหารที่จุดนั้นไปแล้วนะคะรักแอดทุกท่านและเจ้าหน้าที่ทุกคนขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะแม่เราอย่าจากกันไปไหนนะคะเราจะเป็นอมตะนะคะอยู่ในเพจกันไปนะคะจนกว่าจะสิ้นอายุไขนะแม่ ดัมมี่กับน้องยุ้ยตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเนาะกระต่ายเนาะตรงนั้นระเบียงชมช่างของมีใครอยู่หรือยัง ดัมมี่กับน้องยุ้ยย้อนดูไลฟ์ช่วงเช้านะคะน้องได้จัดเลี้ยงไปแล้วเรียบร้อยนะคะขอบพระคุณสำหรับดวงดาวทุกดวงเลยนะคะที่ส่งมาให้กำลังใจกันนะคะ กับวันที่อากาศร้อนมากนะคะ ใบตองกับแม่กำลังงงอยู่นะคะวันนี้เขามาทำอะไรกันนะคะ สำหรับอาหารช้างในปีนี้นะคะก็คุณหมอจะแนะนำให้เป็นหญ้าเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็เป็นอ้อยเนาะ แล้วก็กล้วยนะคะส่วนผลไม้อื่นๆก็จะเป็นของเสริมเข้ามานะคะเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่หลากหลายนะคะ แม่งงนะคะแม่ใบตองงงนะคะวันนี้คนเยอะนะคะเดี๋ยวรอท่านประธานในพิธีมาถึงนะคะ มาอีกแล้วเหรอแม่ อ๋อดาวอ๋อนี่ดาวจริงแล้วก็ดาวทิพย์ส่งมาพร้อมกันเลยนะคะจากครูเอนะคะดาว20ดวงขอบพระคุณค่ะมิสแม่กลองของเรานะคะ เขาบอกขอพี่ทูปิดท้ายแบบนานๆได้ไหมคะน่าจะได้นานอยู่เพราะว่าท่านประธานเราจะขึ้นไปชมพี่ทูด้วยนะคะทุกคนเฉพาะท่านประธาน ที่แล้วก็ผู้ติดตามที่อยู่ในรถ shuttle bus นะคะเพราะว่าเราอยากกำหนดจำนวนผู้ขึ้นนะคะไม่อยากให้ขึ้นกันไปเยอะเนาะเดี๋ยวจะพี่ทูจะตกใจนะคะ